สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วครับ นี่ก็รถเกิดอุบัติเหตุ น้อยนึงครับล้อหลุด รถ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะพี่ หนึ่งสอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ครับ
ผมเป็นแฟนคลับคาราบาวเลยครับ
<laughs>
แฟนคลับอุ๋งอิ๋งครับผม
อย่างที่เลย ครับ
เห็นหน้าตาที่แฟนคลับอุ๋งอิ๋งครับผม
นี่
<laughs>
ครับฝนกระตกมาเพราะชุ่มฉ่ำครับเพราะฉีดินบ่ไง พี่น้องครับ กะ นี่คือ ความโชคดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือมีรถ ที่เป็นรถไฮดรอลิกลำโพงครับบ่ทัน คือตั้งบ่ทันนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้เขาก็ตั้งขึ้นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับพี่การชัยครับผม รถ นี่ครับคันนี้ครับ คัน830128มาแล้วครับกำลังมากำลังฮอด ครับ นี่ล้อฟังนี่ครับหลุดไปใส่รถกระบะเพิ่นจอดอยู่ข้างทางจอดรถจอดครับ จอดอยู่หน้าบ้านครับขอบคุณครับ ผู้เสียหายครับเพิ่นก็เว้าบ่ยากครับเพิ่นก็เห็นใจทีมงานครับก็เลยเสียไปให้เพิ่น 13,000 บาทครับพี่น้องให้เพิ่นไปซ่อมรถครับ ถือผู้เพิ่นเว้า บ่ยากหยังบ่ยากนำครับเพิ่นก็รู้จักกับบอสโจ อยู่เพิ่นก็ติดตามอยู่ครับ อันนี้ก็คือทุกแผนกเร่ง ซอยกัน นี่คือ นี่เห็นป่ะดีเนี่ยแต่ว่าคันได้เอาคนโจมนี่
โอ้ยบ่ได้ร่ำเลย
5 ทุ่มบ่ได้ล้ำ ครับ
แต่นอนร่ำ
ครับอันนี้ดีเนี่ยว่า เขามีรถลำโพงไฮดรอลิก ครับ
เร่งเต็มสปีดครับตอนนี้
ครับ
ก็ทุ่มหนึ่งพอดีนะครับ
ครับทุกแผนกแผนกฉากแผนกฟอนา
1 ทุ่มตรง รวมกันเมื่อเลยมั้ย
LED ครับตั้งซอยกันไปเลยครับ เดี๋ยวพากันไปเบิ้งชัดๆ ของใส่ทุกมือเนาะพี่น้องครับก็ต้องมีชำรุดเนี่ยก็เช็คอยู่เป็นประจำครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองไทย ครับ กรองอากาศครับอันนี้ก็ครบรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เพียงปันละครับ พอแต่มันจะมาเปลี่ยน วันที่18ครับอยู่ โชคชัยครับ ผมว่าในใส่แป้น แป๊บเดียวไปรูปไปล่างแล้วพี่น้อง ประมาณ2 ชั่วโมง กว่าครับ ขั้นตามทุกมือ ตั้งบ่าย 2ที่กับ4 โมงกว่าก็เสร็จ อันนี้ทุ่มหนึ่งกับอีกในเสร็จประมาณจาก3 ทุ่มครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกับพี่ยังครับขอกำลังใจครับให้ทีมงาน บหลับบนอนทีมงานสาวน้อยเป็นแพงทุกแผนกทุกระบบครับตอนนี้ซอยกันเบิด ทั้ง LED ครับ แผนกประดับครับ ปกติก็มีแผนกเวทีครับมีแผนกเวทีมีประดับครับแล้วก็มี LED ครับเป็น3ทีมพี่น้อง ก็ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนครับมื้อนี้ ก็ตกมาแล้วก็ กำลังงามกำลังพอดี กำลังซุ่มกำลังเย็น เป็นไงยายเต็ม โอ้ยส่งผมเจ้าได้แต่ใดมาสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเป็นไงงวดรถมอไซค์เบิดแล้ว ปิดยัง งวดรถมอไซค์ปิดแล้วเรียบร้อย เออสุดยอดเลยนี่เต็มเลย พี่น้องกับปูสาดเหรอ สวัสดีครับแม่โดมสวัสดีครับคุณแม่
อันนี้เสี่ยนนท์ค่ะอันนี้คุณแม่
สวัสดีค่ะเห็นแต่ใน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
YouTube ค่ะ
ครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
เสี่ยบอสโจ
ยอดวิวเพิ่นหลายหลาย
<laughs> ขอบคุณครับ ครับคุณแม่เรามานอนรอกับมี <laughs> คุณแม่สวัสดีครับ ได้ยังกินเนาะครับ ครับ ห่อข้าวมากินพร้อม ครับ เอามาตะวินปะนี่ต้องอยู่สอดแจ้งได้มื้อนี่
เออมาจากเขาวงเด้อนี่น่ะ แจ้งแจ้งปางล่ะค่ะมื้อนี้แจ้งแจ้งปาง
ครับ
แล้วเขาปฏิการให้ฝนบ่ตก
ครับ
มันมีสองอย่างนี่ล่ะฝนบ่ตก
บ่ตกดอกบ่ตกบ่ตก นี่ แม่แรงยืนอยู่นี่แม่นี่แม่ จะได้อีกล้าตก <laughs> เร่งเต็มสูบเลยพี่น้องตอนนี้ครับ ปกติเวลาทำนี่เขาก็ ที่ได้เตรียมเช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับ ประมาณทุ่ม ครับ ไฟติดเครื่องเสียงดังแล้วครับ วันนี้เกิดอุบัติเหตุแน่ จักหน่อยแต่ก็น่าจะทันเวลาครับเพราะทำการแสดงกันประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่มนิดๆทุกมื้อครับ งานเจ้าภาพครับบ่แม่นงานวิกในกรุงเทพ ถ้าเป็นงานวิกในกรุงเทพเขาต้องเริ่มทำการแสดง6 โมงครับ ไปจบ6 ทุ่มตี 1ตี 2แล้วแต่สถานที่ครับ เอาขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับ ท้ายคลิปนี้ก็ อยากชวนพี่น้องทำบุญครับ ร่วมกับ คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่ พี่น้อง นี่ครับ บอสโจตั้งต้นผ้าป่าไว้50,000 บาทครับ เฮ็ดสร้างหอไตรครับวัดชัยประสิทธิ์ ครับบ้านแพงครับพี่น้องวัดที่บอสโจเคยบวชครับ พี่น้อง มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญครับเลขบัญชีตามนี้เลยครับ546 5 546 756 3119ครับ บัญชีสามซื้อครับพระครูพิทักษ์ประสิทธิ์ พิทักษ์ชัยประสิทธิ์แล้วก็ นางสาวชาติครับ แล้วก็นางอนงนุชครับ นามวงศาครับ ส่วนกลุ่มปิดเขาก็ยังไล่อยู่ครับพี่น้อง สองกลุ่มครับ13 ถึง 15แล้วก็16 ถึง 18ครับบัตรกลุ่มละ180 บาทครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับหรืออยากมาเหมาซองกลุ่มก็350 บาท คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเท่านี้ครับ